ยัง
หลังเลย
ยี่สิบสอง
ต้องแขวนคอเลย คอเลย เอาขวาเลยเท้าดี
ตอนที่ตอนที่
นี่ว่านอน
นะใช่ไหมผมหัวเราะว่ามันมี
นอนเลยนะ
อะไรออกไป
เดี๋ยวทำก่อนก็ได้แล้วกัน
หันหลัง หันหลัง
กิน
ใช่ไหม
เอา
เป็นอะไรอ่ะ
พวกเนี่ย
เป็นอัมพฤกษ์เส้นเลือดสมองแตก
มันจะย้อนกลับมาหาเราไหมเพื่อนเขาเขารู้จักเรา
อัมพฤกษ์
สมองตีบ
ว่าเราโดนอะไรมา
เหมือน
เขาจะมาเผาเรา
ตีบอะหมอเขาบอกว่าเอ็กซเรย์แล้วสมองตีบ
แล้วเขาจะพูดพูดไปเรื่อย
สมองตีบ
จ้ะ
ท่าน
อัมพฤกษ์
พืชประชาแถบ
ชา
อัมพฤกษ์ครึ่งซีกเหรอ
เนี่ยชาไป
ปิดวาจาได้
แถบ
ซีกหนึ่งเลย
ผมไม่ใช่หมอนะผมจะไล่ผีแก้คุณไสยให้แล้วกันอุทิศเจ้ากรรมให้แล้วกัน
อืม
นะ ต้องใช้วิทยายุทธขั้นสุดยอด
คิดใหญ่นะครับ
ฝ่ามือไอ้ฝ่าเท้า วิชา
เอาให้เต็มที่
เอาเนี่ยใช้วิทยายุทธกันดิ เออไปดูหนังเปล่า หนังภายในอ่ะ โอ้ย ดูก่อนมีอะไรเนี่ย ดูเจ้ากรรมก่อน โอ้โห พญานาคตัวใหญ่สีขาวเลยนะหกหัวนะเขาเคยไปไหว้บ้างไหม
ไม่
เคยฝันไหม
ไม่เคยฝัน
เอออันเนี้ยจดไว้ โดนพิษเรียบร้อยแล้ว
แค่รู้
เนี่ยเขาพ่นพิษปุ๊บเนี่ย เอามาพึกหมด พิษพญานาค พิษที่หงอีกห้าปอบอีกหนึ่ง จบแล้วไม่มีอะไรเลย หกร้อยวัดไหนก็ได้ไปชำระหนี้สงฆ์ซะ อุทิศให้ นี่ผมต้องอุทิศให้เนี่ย คณะที่สิงอยู่ในตัวนะแล้วก็ ขับพิษก่อน ขับพิษก่อน ขับพิษแล้วก็ต้องเสกให้ ร่างกายดีอีก เออ เดินไม่ได้เลยเหรอต้องพยุงตลอดเหรอ
ใช้ไม้เท้าอันใช้ไม้เท้า
เป็นมากี่ปีแล้ว
ดีมาก
สามปีแล้วมั้ง
เอ้า ไม่ต้องเสกหมดแล้วนะห้ามจับนะเดิน ลุก เดิน ดี เสกหมดแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้ว ลุกขึ้นเดิน เออเก่งแล้วเนี่ย ดี ดีตัวเลย ไม่ต้องหาใครไม่ต้องมองหาใคร ลุกเก่ง เก่งมากเยี่ยมเลย ดีเดินทีละก้าวกระดูกเคลื่อนหมดเลยผมเสกตรงหมดแล้วนะทุกจุดนะตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย เนี่ยไล่ไปตรงหัวจงหัวใจตับไตหมดแล้วเดินทีละก้าว เก่งมากพี่เดินไปเลยรับพลังไปเดินตรงไปเรื่อยๆ เดินไป ไป เออไป
ลุ้นลุ้น
ดี
อย่าลุ้น
ไป เดี๋ยวไม่ท้าไปบริจาคได้เลยนะ มาเจอวิชาแมวเหมียวเข้าไปแล้วอยู่ตรงก่อนแยกขากว้างๆเออเก่งมาก
ใจยกสูงหน่อยนะ
นั่นแหละดีเดินตรงไป เนี่ยจากเดินไม่ได้เนี่ยต้องใช้ไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมทำครั้งเดียว ด้วยวิชาแมวเหมียว <laughs> วิชานี้ใครอยากจะเรียนมาบอก อยากเรียนไหมแต่ละคนเนี่ย นี่ ดีไหม ไม่ต้องมองอะไรเลยมองว่าเดินไม่ได้แล้วก็เดินได้เลยจบเลยใช่ไหม
อืม
ถูกใจยัง ชอบไหมหันหลังกลับมา หันหลังกลับมา หันหลังกลับมาไปหาที่นั่ง ไปนั่ง ไป
พี่
แยกขาเออ
อ่ะพี่ผู้ชาย
ถูกใจยัง
ใจยัง
ชอบไหม
ชอบ
ไม่ได้เดินอย่างนี้มากี่ปีแล้ว
น่าจะสี่ปีมกรา
สี่ปีนะ
มกราเนี่ยเขาสี่ปี
สี่ปีแล้ว
อืม
มาบ้านเนี้ย
อืม
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าเราเชื่อ เชื่อมั่น
ก็พี่ก็ชวนมาเมื่อวานก็เผาพ่อศพไปเปิดพ่อพ่อแล้วก็มา
นั่งไหน นั่งนู่นนั่งในหน่อย อ่านั่งข้างใน เออ อ่านั่งเลยนั่งเลย ชอบไหม
ชอบ
ชอบไหม ไม่ได้เดินมาสี่ปีแล้วเหรอ
ต้องใช้ไม้ถ้าไม่มีไม้เดินไม่ได้เลย
ถ้าไม่มีไม้เดินไม่ได้เลยแล้วจะไม้ไปทำอะไร บริจาคยัง บริจาควัดไหม
ก็บริจาคค่ะ
เอาบริจาควัด
ถ้าเดินได้แล้วอยากจะเดินได้
ใครชวนมาเนี่ย
พี่
แล้วคิดจะมาไหมตอนแรก
ไม่รู้ไม่ไม่รู้เลย
อะ ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยพี่ก็ชวนมาพี่ก็โอ้หาย พี่ว่าไปเปล่าพี่ก็เออไปเมื่อวานยืนเผาศพพ่อพอดี
อะ แล้วพี่เคยมาหาผมเหรอ
มาสามครั้งแล้ว
ที่เนี่ยที่สามเนี่ย
มาสามรอบแล้วเหรอ
เนี่ยสามรอบที่สามเนี่ย
แล้วเราดีขึ้นใช่ไหม
ใช่
ก็เลยชวนน้องสาวนี่น้องแท้ๆเปล่า
ใช่ ไม่หรอกลูกพี่ลูกน้องกัน
ไม่ใช่
ลูกพี่ลูกน้องโอเค
พอเข้าพอเข้ากับฉันแล้วลูกพี่ลูกน้องกัน
เออ
อันนี้ก็เป็นล้าน
โอเคเนาะ happy นะศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายเรา
น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
เออดีแล้ว
ยังเรียกน้องยังเรียกน้องเขาอีก
ทำบุญมา